กราบสบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุหมองสุบอนพบเพาะกับซ่องบ่าวขวัญบ้านนา
สบายดีพี่น้อง
ใส่ชะโลมให้ยายทุกคนจ้า ตอนหมอมาน้องมวยก็ลืมถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง พากันซักยาหมดเฮือนทุกคนสำหรับมื้อนี้ <laughs> ยายน่ะใส่ชะโลม
เมื่อยบ่ไหว
หมดห้าร้อยชะโลมยาย พอดีขายหมักหมูแล้วเลยทุกคนเลย กะแม่น้องเดือนก็ออกซอยแสนหาน้องมวยก็แสนหา แล้วก็ซักยานำเนาะ ซักยาน้องมวยนำแล้วก็บ่าวขวัญนำก็ซื้อยากินนำซื้อยาให้ครีมน้อยนำนำกันเข้าไปทุกคน ประมาณสองทุ่มพู้นแหละทุกคนเลยจั่งสิหมดน้ำสโลมนี่เพราะว่ามันถุงใหญ่เด้ทุกคน เพิ่นหาก็ใส่แล้วเพิ่นหาก็เมื่อเมื่อกี้นี่
เมื่อยแห้งบ่ไหว
น้องว่าครีมไข่ในแต่น้องว่าครีมสวงไข่ทุกคนเลย ถัดมาน้องมวยต่ออีกเป็นไข่นักหัวมื้อเช้านี่ก็เลยซักยาไปเข็มหนึ่ง บ่าวขวัญก็ซักยาวิตามินกินข้าวแซ่บไปเข็มหนึ่งแล้วก็ซื้อยาวิตามินนำเพิ่นอีก <coughs> รวมแล้วก็ เท่าใด แสนสองแสน สามแสนห้าสิบ สองแสนห้าสิบสองแสนหกสิบนะซื้อยาน้ำลังอีกดีเด้ ไปได้หมดสามแสนหกสิบทุกคน <coughs>
โอ้ย
เพิ่นก็เป่งบ่แห้งทุกคนน้ำสะโลงพอปิ๊บปิ๊บปิ๊บถ้าเป่งแห้งมันก็สิแล่นนำบ่ทันทุกคน
เขามันจะอะไรก็คิด
บ่ไวแหละส่ำนี้มันก็ บ่ได้ขาดหยด ไปเฮ็ดมันไวหลายจั่งยามันแล่นบ่ทัน <coughs> ไข้แน่แต่ขี้แล้วไข้หมู่ทุกคนเอ้ย ครีมน้อยก็เล่นอยู่นอกพู้น เพิ่นก็มาใส่ให้เทิงเรือนเพิ่นก็พังเบิ่งอาการยายทุกคน <coughs> พังเบิ่งว่ามันสิพิษบ่ใส่ยานี่เนาะเพราะว่ายายเพิ่นนั้นเคยใส่แล้วพิษนะนะทุกคน ใส่สโลมแล้วพิษคันเอาว่าซั่นซะ <coughs> ใส่แล้วคันอันนี้เพิ่นใส่เพิ่นก็พังเบิ่งประมาณ สิบกว่านาทีทุกคนถ้ามันพิษมันก็พิษแต่ตอนนั้นน่ะนะเนาะ ตอนยามันแล่นเข้าเส้นนั่นแหละ เพิ่นก็เมื่อบางกี้นี่ โอ้คิมน้อยเล่นอยู่นอก จะโอ้ยจังพ่อเด้อจังถามหาเกือบอย่าเอามาเตะมักบานนี่ซะ เออ <laughs> เอาเตะได้ไหมนั่นนั่นนั่นเล่นไปเอาได้ไหมลูก สวงไข่แล้วก็เล่นให้ยังเป็นหวัดทุกคน เศร้าไข่แต่เป็นหวัดน้ำมูกไหล เฮ้อยังคือเห็นเท่านั้น เตะหนึ่งตุ้มว้ายเตะแห้งอะไรเฮ้ย ใส่สุดยังว้าวใส่สุดซุปเปอร์แมนมาวะ นั่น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  จับเตะลูก หนึ่งสองสามเตะปุ่ม น่ะ มีหมูมาเล่นได้หมูกับรุ่นอายทุกคน เตะตึมว้าย คือเก่งทำไมมาแรกไปตัดผมเด้อ ผมยาวเลยแทงหูเลยปู อากาศกับเมื่อวานกับเมื่อซืนนี่ก็ร้อนแน่ทุกคน มาเมื่อนี้พัดลมหนาวอีกแล้ว หนาวกับบ่ปานใดเลยทุกคนจ้ะ ลมแบบเย็นๆหั้นนะทุกคน โอ้เตะสูงอะไรเฮ้ย หวาย โอ้ยาเพิ่นนี่เห็นผลไวอีหลีทุกคน
กราบสบายดีพี่น้อง
ยาทานหมอนี่เห็นผลไวอีหลีบ่ควันชักยากินข้าวแซ่บ แล้วแล้วก็ยาขาวหัวก็ยึง
มากินข้าวนำกันทุกคน
เพิ่งผมน่ะก็รูปนี่กว่า ผมน่ะ ยึง <laughs> สึกๆอยู่ มื้อแลงเลยไปตัดทั้งพ่อทั้งลูกโลด
มันลงเนาะ
มะขามเปียกมะขามหวานทุกคนน้องชายน้องมวยผากมาให้ เพิ่นไปทำงานเก็บมะขาม ทำงานชั้นสูง เพิ่นหนึ่งเอาทุกคนหนึ่งแล้วก็ ใส่กระปุกไว้ส่งมาให้เอื้อย หน่อยหนึ่งก็กินเพิ่มเติบทุกคน
หลายเติบเนาะ
อือ ไปเติบได้ปลาแหลกก็ตักมากิน
มันก็แบ่งให้พี่น้องมื้อนำ
อืม แล้วก็ข้อยแหวงลงวัดก็หลายเติบ
อืม
มันแหนนเด้ มันบ่ได้คงเคง
แบ่งวัดเป็นอะไร
หมด
อืม
อืมมันก็แซ่บเนอะ
อืม
หนึ่งสดๆได้ทุกคนบ่ได้อันมีน้ำตาลเลย
เหมาะ เหมาะสำหรับไปบ่ายเขาทุกคน
ง่ายไม่ต้องเก็บไปขวด อืมบักหลามาก อันนี้ที่เป็นอัน
สุดเพชรแห้งบ่
สุปเห็ดบดแห้งยายเห็ด ชิม ลืมมาเขานะ เผ็ด กระพุ้งแก้มข่อยมันพ่วงยำยำหมกคุ้งก็
อันเป็นไรมากระโพดกู
เจ้า
ตัวใหญ่เยอะ
ยังบ่แก่ว่ะหน่วยใหญ่
อืม
ว่าสิซื้อมาว่านยังบ่แก่
ก่อนยังสังเกตดิ
อืม ในมันบ่สุกติเฮ้ย
บ่เลย ถึงบ่ได้เฮิง
เก็บไม้ขวาเนี่ยมื้อแลง ข่อยปัดถิ่มเมื่อตัวเจ้าเก็บกองไว้ ส่วนน้องมวยบ่ค่อยกินดอกทุกคนมะขามกับข้าวยายกับบ่าวขวัญเพิ่นมัก น้องมวยแบบว่ากินข้าวกับหมากไหม้บ่ค่อยมักปานใดทุกคน น้องมวยมักกินแต่ของทะเล <laughs> บ้านนี่ซื้อหมึกมาโลหนึ่งทุกคนเฮ็ดผัดกะเพรากินป้าหมดข้าวสองจานทุกคนจ้า บ่าวขวัญกินข้าวกับมะขามน้องมวยกินข้าวกับผัดกะเพรา ทะเลผัดกะเพราอันปลาหมึก แซ่บแห้งทุกคนหมดข้าวไปสองจาน ส่วนบ่าวขวัญเพิ่นว่าบ่มักผัดๆจืดๆเพิ่นว่ามักกินแบบนี้ทุกคนจัดไปเลย เดี๋ยวหมดมะขามสุดนี้น้องมวยสิเก็บมะขามส้มมัดหนึ่งใส่กับน้ำตาลไว้ให้เพิ่นกิน <coughs> บ่าวขวัญก็ซักยาไปหมดเข็มหนึ่งทุกคนซักเข้าแขนซักยากินข้าวแซ่บ
ยาวิตามินทุกคนนะ
แล้วก็กินยาวิตามินนำ มาลุ้นนำกันทุกคนว่า สิเห็นผลจากเดือน น้ำหนักบ่าวขวัญสิขึ้นบ่ตอนนี้น้ำหนักบ่าวขวัญ สี่สิบเจ็ดกิโล น้องมวยนั่นห้าสิบแปดกิโลทุกคน
อืม
ช่วงนี้ก็บ่ติเนาะทุกคนแบบเฮาปรับอากาศปรับ สภาพอากาศนำบ่ทันทุกคนเอ้ย
อืม ล่มขนาดเนาะ
ปรับลมปรับร้อนปรับหนาวปรับเย็น
ถือว่า ล่มเบิดปีปีนี้เนาะ
แต่เขาเจ้าว่าหนาวปีนี้ลมเย็นลมหนาวนี่ผลดีทุกคนเพิ่นว่า คือมื้อนี้ก็หนาวบ่หนาวปานใดค่ะเนาะลม เป็นหวัดเป็นไอเด็กน้อยผู้เฒ่า ภูมิต้านทานบ่ดี บ่แข็งแรง เอาล่ะทุกคนน้องมวยสิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้จังได้ก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคน
กินข้าวนำกันเด้อทุกคน
สบายดี